น้องชอบใจครับ น้องชอบใจมาก น้องชอบใจสุดๆอุ้ย น้องบอกว่าชอบสระน้ำของพี่กุลจริงๆเลยครับ อุ้ยน้องโดด เดี๋ยว น้อง น้องอย่าเพิ่งโดดออกมา โอ้โถ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม SHOKiiz เช่นเคยนะครับวันนี้เรายังอยู่กับน้องชะมดตัวนี้ตัวเดิมนะครับผม เราอยู่ในสวนสัตว์ SHOKiiz Night Safari นะครับผม น้องเดินน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปทำอะไรต่อดูนะครับ โอ้ย donate นะครับ donate เอ้ย โอ้โห ผมว่าละ มันแปลกๆ ผมไม่ได้ตั้งไอ้นี่ไว้นี่ว่า กล่อง donate ผมรู้แล้ว part ที่แล้วผมลืมอะไร กล่อง donate อยู่ไหนเนาะ นี่ไงครับ donate box นะครับ กล่อง donate นะ ตรงไหนมีคนครับ ตรงไหนมีคน ตรงนั้นแหละโดน โอเค ผมจะไว้ข้างหน้าเลยแล้วกัน โอเค กล่อง donate มา อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ โอเค กล่อง donate นะครับผม อยู่ตรงนี้พอดี โอ้ ปรับสีได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะซูมเข้าไปก่อนเพื่อปรับสีนะครับ เราหาเงิน อุ้ย คนเข้า 177 เงินเด้งขึ้นนะครับ ตอนนี้ เด้งแล้วก็ออกนะครับ เด้งเข้าเด้งออก เดี๋ยวทางนี้เราทำต่อได้ยาวเลยนะครับ ตอนนี้ เราสามารถทำได้เรื่อยๆเลย ผมก็คงจะต้องซื้อสัตว์ดองไว้แล้วก็ เลือกพื้นที่อีกทีหนึ่งแล้วกัน ผมจะทำการซื้อสัตว์ดองไว้ดีกว่า ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ ว่าน้องตัวนี้เราจะไม่เอาแล้วนะครับ อาดักวากนะครับ ผมจะไม่ซื้อแล้ว น้องเนี่ยน้องคงเกิดลูกขึ้นมาเองครับ แต่นี่น่าซื้อมากเลยครับ African buffalo นะครับผม ควายแอฟริกันนะครับผม 300 400 ถูกด้วยนะ แต่มันไม่มีเพศผู้เพศเมียนี่สิ ผมอยากได้เป็นคู่อ่ะ ไม่ค่อยอยากได้แบบเดี่ยวๆมาสักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวเขาไปดูศึกษาน้องกันว่าน้องชอบอยู่ตัวเดียวหรือเปล่านะ โอ้ น้องอยู่ได้ถึง 15 ตัวเลยนะครับ อันนี้น่าจะโห ถ้าทำทีนี่คือแบบใหญ่มากเลยนะ น้องน่ะก็สรรพคุณน้องก็คือเป็นอาหารจระเข้นะครับ เป็นปกติแล้วส่วนใหญ่ก็จะกินน้ำอยู่แถว แถวที่เป็นมีแหล่งน้ำเยอะนะครับ แล้วก็โดนจระเข้งาบไปนะครับ เป็นปกติของน้องเลยนะครับ เลี้ยงเยอะขนาดนี้ น้องอายุเยอะ อายุได้ยาวอย่าง 22 ปีนะครับ 3 ถึง 15 ตัวเลยนะครับ ตัวผู้ได้ตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวเมียเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อตัวเมียมาแล้วกัน ซื้อตัวเมียได้ก่อนเลย ดองไว้ดีไหมเนาะ refresh ก่อนนะครับ reset ก่อน โอ้ นี่ไง แต่ไม่มีตัวผู้หลุดมาสักตัวเลย เกิดอะไรขึ้น ตัวเมียเยอะมาก ตัวเมียเยอะจัดเลยอ่ะ โอ้เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากนะครับตรงนี้ เดี๋ยวพอเรามีเงินเยอะเราก็จะมาตกแต่งสวนให้น้องอดักวาเนี่ยนะครับ โอเคแล้วตัวผู้มาแล้วนะครับ ซื้อเลยครับตัวผู้1ตัว1เดียวนะครับ ส่วนนั้นก็นอกนั้นก็ตัวเมียนะครับ โอ้เอามาลงตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน โอเค ผมจะส่งน้องไป รักษาก่อนดีไหมเนี่ย ไปตรวจเชื้อโรคก่อนแล้วกันไป เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห เหนื่อยนะครับ ไปพักผ่อนไป โอเค ไปพักผ่อนนะครับ เวนโดเหนื่อยนะครับ ไม่เป็นไร ให้เขาไปพักผ่อนนะ เราไม่ห้ามกันนะครับ Low no cash low on cash นะครับ แต่ยังดีนะครับที่เงินเรายังไม่ติดลบนะ น้องเป็นอะไรครับเนี่ย โซเชียลเหรอ แต่ผมคงต้องสร้างอะไรให้น้องแบบ ไอ้เนี้ยล่ะ ศูนย์แล้วอ่ะ ไม่งั้นผมโดน แน่ๆเลยอ่ะ ผมจะทำแหล่งน้ำให้น้องแล้วกัน ตรงนี้ โอเค แต่มันไม่เหมาะเท่าไหร่นะตรงนั้น ผมมูฟนี่มาก่อน สปริงเกอร์นะครับ มาไว้ตรงนี้ มาฉีดตรงนี้นะครับ ให้น้องแบบ น่าจะชอบกว่านะ ผมก็จะมาทำหลุมตรงนี้ให้น้อง ขอบๆไม่เลย ผมว่าน้องจะชอบนะ พื้นที่ โอเค ไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่ครับ แล้วก็เติมน้ำให้น้องไปนะครับ ตรงนี้ ครับ โอเค เติมให้ไปครับ ไม่แอ่งน้ำมันแปลกๆวะ น้องจะชอบไหมครับเนี่ยโอเค 100% เลยกันนะครับกลับมาปกติละ ตัวนี้เป็นไงบ้างครับสำรวจน้องก่อนเนาะ เราต้องดูแลเอาใจใส่น้องนะครับ ผมสงสัยว่าทำไมน้ำตรงนี้มันถึงเติมได้แค่นี้ หรือว่ามันเป็นได้แค่แอ่งแค่นี้ โอเคถึงคราวน้องบัฟแล้วนะครับน้องบัฟ เราจะส่งบัฟมานี่นะครับตรวจเชื้อแล้วนะครับผ่าน โอเค ลืมไปนะครับมันยังไม่มีประตูนะครับประตูที่จะสามารถเข้าได้นะเดี๋ยว โอเคครับเรียบร้อยเพื่อเชื่อมต่อทางเรียบร้อย ก็ทางนี้ขอเป็นทางปกติได้เปล่า ได้ไหมน่าจะได้นะครับเป็นทางที่สามารถให้ พนักงานเราเดินผ่านไปได้ โอเคได้นะครับพนักงานเดินผ่านได้เรียบร้อยไม่มีปัญหา เราไปดูอีกตัวดีกว่า ได้ตัวผู้มาแล้วเราต้องหาตัวเมียนะครับ ตัวเมียที่สมบูรณ์หน่อย โอ้วันนี้ไซส์ได้เลยนะครับ อายุก็โอเคอยู่นะ โอ้ตัวนี้อายุยืนยาวจัด สองตัวนี้ซื้อดีกว่าครับซื้อแน่นอน ไซส์ไม่ได้แล้วตอนนี้ไซส์เล็กจัด ตัวนี้ละกัน พื้นที่ใหญ่อยู่ผมว่าน่าจะเลี้ยงสัก 2 3 4 ตัวได้ หวังว่านะครับ เราก็จะส่ง2ตัวนี้ไปตรวจเชื้อก่อนเลย ไม่ได้นะครับอันตรายเดี๋ยวเอาเชื้อโรคมาติดที่ สวนสัตว์แห่งนี้ นี่เขายังอยู่ที่นี่อีกเหรอเนี่ยเขามาสำรวจ ยังไม่ไปอีกเหรอ <coughs> เราจะลดการแออัดนะครับก็คือให้ฝั่งนี้ดูน้องชะมดนี่ไปเลยส่วนเดี๋ยวฝั่งนี้ จะให้เขามาดูบัฟฟาโลกันนะครับตรงนี้ไปเลย ง่ายกว่า ซึ่งมันง่ายกว่าเยอะครับตรงนี้ก็จะมาดูน้อง ขอดูหน่อยว่าน้องต้องการอะไรน้องต้องการของเล่นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะ ต้องวิจัยแล้วล่ะห้องวิจัยอยู่ไหนนะ นี่ห้องเทรดนะครับนี่ครับห้องวิจัย ขอ research หน่อยครับน้องวัวเนาะ ขอค้นคว้าเรื่องน้องวัวหน่อยครับว่าน้องวัวชอบอะไรเนาะ ส่วนน้องชะมดผมรู้อยู่แล้ว เรามาปรับพื้นที่ให้น้องกันดีกว่าอ๋อพื้นที่น้องได้เลยเพราะว่า อันนี้ เขาต้องการ พื้นที่สำหรับ ว่ายน้ำครับ swimming area นะครับ swimming area ก็ทำเป็นบึงๆไว้แล้วกัน บอกตามตรงเลยนะผมสร้างไม่เก่งเลยนะ แล้วก็จะสร้างกากมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่สวยนะครับ ไม่สิครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่สวยจริงๆ ลึกไปไหมครับเนี่ย ลึกไปไหม ถ้าลึกแล้วน้องชอบผมก็โอเคนะ อุ้ยโอเคน้องชอบนะครับน้องโอ้โห รถเต้นนะครับตื่นเต้นแทนน้องจริงๆ อุ้ยอุ้ยดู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  อุ้ย น้องชอบใจครับน้องชอบใจมาก น้องชอบใจสุดๆอุ้ย น้องบอกว่าชอบสระน้ำของพี่กุลจริงๆเลยครับอุ้ยน้องโดดเดี๋ยว น้อง น้องอย่าเพิ่งโดดออกมา โอ้โถ จับยังไงครับเนี่ยตายห่าแล้วน้องโดด ฮะ หยุดเดี๋ยวนี้นะทุกคนนี่แน่ผมไม่ให้น้องไปไกลหรอกนะ ตายแล้วครับน้อง <laughs> น้องโดดหนีนะ เป็นงานยากของผมแล้วเนาะ เดี๋ยว เพราะฉะนั้น stop ก่อนเลยนะครับขอทำการ stop ไปเพียงเท่านี้ก่อนเลย ต้องเอาอันที่น้องปีนไม่ได้นะครับ โอ้โห ไงถึงเป็นอย่างนี้นะครับแม่ มันต้องสูงอย่างเดียวหรือว่ามันต้องปีนไม่ได้ด้วยวะ โอ้โห คืออุตส่าห์ทำสระน้ำให้น้องแล้วคือน้องกับวิ่งหนี เดี๋ยว อันนี้ปีนได้นะครับอันนี้ปีนไม่ได้นะ โอ้โหถ้าเกิดเปลี่ยนไปอันนี้น้องจะปีนได้อยู่ไหมอะ เพราะว่าความสูงมันไม่ใช่อยู่แล้วอะ เดี๋ยวผมไล่เปลี่ยนก่อน โอเคผมไล่เปลี่ยนละตอนนี้ แล้วจะเอาน้องกลับเข้าบ้านยังไงวะเนี่ย โอ้โหเอ้ย ผมลบตรงนี้ก่อนแล้วกันขังน้องไว้อย่างนี้ก่อน โอเคผมจะขังน้องไว้อย่างนี้ ไปดูดิน้องจะโดดได้เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหวิ่งผ่านนี้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห น้องวิ่งผ่านคือแบบใจร้ายมาก ไม่เห็นใจคนทำเลยนะครับ คือน้องวิ่งผ่านแบบไม่เกรงใจใครนะครับดุดันจริงๆดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ โอเคครับลองมาดูกันใหม่ น้องจะโดดหนีอยู่ไหม ให้เดี๋ยวเราค่อยมาอุดทีหลัง โหน้องใจร้ายมากเลยน้องโดดหนีอ่ะ ของเล่นยังไม่มีนะครับน้องยังไม่ได้วิจัยออกมานะ ใจเย็นนะน้องอย่าโดดหนีนะ พี่กลัวแล้ว เอ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว โอเคผมคงต้องแก้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับให้มันสูง เดี๋ยว ผมต้องไปอ่านข้อมูลแล้วมั้งเนี่ยน้องโดดยังไงวะเนี่ยคือแบบ โอ้โหเดี๋ยวนะน้องโดดรั้วออกหนีได้เลยอ่ะ ควรสูง 1.25 หรอ อันนี้มันต่ำไปหรอหรือว่าไงผมขอดูนะเช็คก่อน 1.25 อ๋ออันนี้ต่ำไปปะ ขอลองดูหน่อย อ๋อโอเคนี้ต่ำไปนะครับนี่มัน1เลยนะมันต้อง 1.25 นะครับ สำหรับน้องตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้กัน โอเคครับแล้วก็ต้องมาเอาน้องใส่กรง ลบตรงนี้ทิ้งก่อน ไม่น่ารีบต่อเลยครับเมื่อกี้ โอ้โหจะเอาน้อง น้องคือโคตรดื้ออ่ะ โอ้โห ผมอะ เรียกน้องจับก่อนได้ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งเดินออกไป หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้จ้ะ ฉันเรียกพนักงานมาแล้วรอเดี๋ยวนี้เด็ดขาดห้ามขยับเขยื้อน กลับที่ของเจ้าซะ โอ้โหสนใช่เล่นนะครับเอาเป็นเล่นเอาเล่นทำเป็นเล่นไป หมาจะกะ อุ้ย โห โอ้โหยิงยาสลบเลยครับเรียบร้อย โอเคครับไม่เปลืองแรง โดนยาสลบไป1ดอกนะครับ เหตุผลเพราะน้องซนเกินไป โทษฐานนะครับ ทีนี้ก็ทำประตูดีๆไปเลยแล้วกัน ไม่ทำแล้วครับประตู กระจกเหรอประตูไม้ไม่ทำแล้วนะ ไม่ไหวครับไม่ไหวเป็นกรงนี่แทนแล้วกัน โอเคต่อไปกับข้างหลังไม่ได้แล้วหรอ อะไรกันครับเนี่ย ต่อไม่ได้เหรอ ต้องได้ดิ โอ้โหแปลกๆฮะตรงนี้ ไม่เป็นไรครับ ต่อไปแบบแปลกๆนี้ก็ได้ ไม่ซีเรียสครับ จริงๆผมน่าจะลบออกไปได้เมื่อกี้ โอเคได้แล้วครับ สวยนะครับตรงนี้ สวยงามเรียบร้อย โอ้โหเจ็บใจมากครับน้องดิ้นหลุดเฉย ยังวิจัยเรื่องดับเบิลโลไม่เสร็จอีกเหรอ นานไปนะบางทีอะ เอาน้องมาลงครับ เมื่อกี้เห็นแบบว่าน้องตัวนี้คือแบบ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวเอาเข้านี่ไป ให้เขาตรวจหน่อย เรื่องเชื้อโรค เราต้องได้มาตรฐานนะครับไม่ให้มีเชื้อโรคเด็ดขาด บ่อน้ำผมถึงปะวะ โอ้โอ เรียกมาบำรุงรักษากันหน่อยเนาะ น้องก็ทำนั้นได้ลงคออุตส่าห์มาแบบ เราก็รอดูว่าแบบจะเป็นยังไง เรามาแต่งรอแล้วกันข้างหน้านี้ ดูว่าไหนมันปีนไม่ได้นะ อันนี้ปีนไม่ได้นะครับกระจก เปลี่ยนทั้งแถวเลยแล้วกันมา คนเขาก็ให้มาดูแค่เฉพาะตรงนี้พอ เพราะขนาดนี้ผมไม่อ่านมาแล้วก็ confirm ว่าปีนไม่ได้นะตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ให้น้องปีนเด็ดขาด โอเคป้ายเหรอ อยู่ไหนนะ โอเค ตรงนี้ขาดไม่ได้เลย คือถังขยะนะครับ คนชอบทิ้งถังขยะกันเยอะ จะวางไว้ทุกที่ถังขยะ โอเคตรงแล้ว โอเค อาหารของน้องนะครับอยู่ไหนเนาะอาหารน้อง ผมต้องดูที่พักอาศัยน้องก่อน อ๋อน้องชอบอย่างนี้เหรอ น้องชอบแช่น้ำนี่นา ผมไม่ต้องเปลืองไอ้นี่เลยเหรอ Population นะครับอันนี้คืออะไรแต่ผมต้องไปบางศัพท์บางคำผมยังไม่รู้นะต้องอ่านขออนุญาตแปลนะครับ ของเล่นยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ <laughs> วิ่งใหญ่เลยนะ วิ่งใหญ่เลยวิ่งได้วิ่งใหญ่ วิ่งได้วิ่งใหญ่นะครับเอาเรื่องนะครับอันนี้ น้องไร้กาจมากบอกไว้เลย โอ้โห จ้องหน้าไหมครับจ้อง <laughs> ห้ามจ้องหน้านะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นในนี่นะครับ เป็นเพื่อนกัน แล้วผมต้องทำป้าย โอเคป้ายผมว่าเนี่ยแหละ นี่ไง อยู่นี่จริงด้วย ป้ายไว้ตรงนี้นะครับ2ที่ กับอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้คนอยู่ตรงนี้เยอะจัง แล้วก็ตามด้วยลำโพงนะครับบรรยาย เอ๊ะทำไมผมหาหมวดมันไม่เจอนะ หมวดของมันเองเลยอะ อ๋อนี่ สติ๊กเกอร์เนี่ยนะครับ มาวางกันตรงนี้เลย ที่เดิม เอ๊ะพวกนายก็ มาอยู่ตรงนี้กันบ้างสิ เรียบร้อย African Buffalo นะครับเตรียมดูกันได้เลย นี่ เชิญรับชมและรับฟังกันได้ครับ โอ้ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เอาน้องอีกตัวมาเลย อยู่ไหนเอ่ยตัวหนึ่ง ตัวนี้ใช่ไหม มูฟมาครับมูฟมา น้องต้องการของเล่นนะครับของเล่นอาหารที่เป็นแบบไว้โชว์นะครับ ทุกอย่าง perfect แล้วนะครับตรงนี้หญ้าเยอะ หาแค่แบบของเล่นเฉยๆนะของเล่นน้องอ่ะ อันนี้ผมขออนุญาตแปลแป๊บนึงนะ ไม่ทราบจริงๆครับ ประชากรผู้ใหญ่เหรอครับ สังคมของน้องน้อยเกินไปเหรอน้องต้องการพรรคพวกเยอะกว่านี้นะรู้สึกมันไม่พอนะครับ2ตัว เดี๋ยวมาดูกันนะว่า3ตัวจะพอไหม น้องชอบอยู่กับแมงกลุ่มนะ โอเคครับเนี่ย3ตัวจริงๆด้วยครับน้องต้องการพักพวกอยู่นะครับ น้องชอบอยู่กันเยอะๆโอ้โห สวยงาม เปิดแค่ไปผมเปิดแค่2 part ก็ผู้ชม350แล้วนะครับ เยอะมากนะเยอะมากแค่สอง part เองโอ้โหยืนดูกันใหญ่เลย อย่าลืมไปอุดหนุนอาหารกันนะครับ อาหารอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ปะ โอ้โห คนออกันพึบพับ แออัดจัดนะครับสวนสัตว์นี้ ร่ำรวยครับร่ำรวยเดี๋ยวจะสัญญาว่าจะเอามาเพิ่มอีกนะครับ ร่ำรวยมากครับตอนนี้ แล้วก็ดูเพิ่มเลยแล้วกันจังหวะนี้ ผมมาอีกแล้วนะครับตัวเมีย อายุน้องไม่ค่อยยืนเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยชอบเลย น้องอยู่ตัวเมียกี่ตัวผมลืมละ น้องอยู่ตัวเมียเยอะนะครับตัวผู้ให้มีแค่ตัวเดียวพอโอเคตัวผู้เรามีแล้ว เพราะฉะนั้นเราซื้อมาเพิ่มได้นะให้น้องอยู่เป็นเพื่อนกัน ตัวเมียทั้งคู่เลย โอ้โหแต่อายุน้องคือแบบ ไม่เป็นไรครับผมอุดหนุน มันจะได้มีอะไรให้ดูนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี โอ้ มันคืออะไรนี่ อุ้ยรับซะเหอะ รับครับรับมันคืออะไรผมก็รับหมดตอนนี้ ไหน มาสำรวจอะไรแถวนี้ยังอยู่อีกเหรอ ILUC นะครับก็มาสำรวจเป็น player นะ อันนี้คืออะไรครับเมนนี่ เขาต้องการอะไรเอ่ย เขาบอกว่าแขกหลายคนคิดว่าตั๋วราคาถูกโอ้โห โอเคถ้าตั๋วราคาถูกผมก็ขออนุญาตขึ้นนะครับณบัดนี้เลย ขึ้นเท่าไหร่ดีครับเนี่ย ผมไม่รู้จะขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นเท่าไหร่ดีวะ ตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรมากนะผมขอขึ้นตั๋วผู้ใหญ่เป็น5 บาทแล้วกันนะครับ ให้มันไม่เท่ากับเด็กแล้วกันมันจะได้ดูแบบว่า มีอะไรสักหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ตั๋วราคาถูกจัดเลยนะ โอ้โห มา เรามาเพิ่มน้องลงไปกันดีกว่า อ๋อนี่ไงเขาจะบอก location อยู่แล้วนะครับ มันสามารถตั้งชื่อเราได้ไหมอะ แบบว่าเรานี้คือแบบ มีให้ตั้งไหมครับ อุ๊ยมีสีด้วยนะ โอ้พระเจ้าจอร์จเยี่ยมมากนะครับ ปรับสีได้งี้ก็ผมก็ชอบนะครับสบายเลย เหมือนจะไม่มีปีที่เปลี่ยนชื่อนะครับรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น แต่สามารถเปลี่ยนสีรั้วได้ เพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้ก็จะโดนครับ เปลี่ยนซะ โอเคครับเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนตรงไหนนะ เปลี่ยนแค่ตรงรั้วนะ <laughs> เพราะมันต้องเป็นรั้วไม้เหมือนเดิม โอ้โห ผมจะมาสำรวจน้องนิดหน่อยนะเป็นไงบ้างอ่ะ น้องอายุอีกยาวไหมครับ50% นะครับเกินครึ่งนะน้องนี่ล่ะ นี่ก็เหลือแค่30กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ สุดยอดครับ มาดูแลกันหน่อยครับมาดูแลกันหน่อย ต้องมาดูแล้วละมันใกล้แล้วละอันนี้ โอเคนะครับ เรียก keeper มาดูแลนะครับ ผมแทบไม่ต้องใส่จานข้าวเลยมั้งเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวรอของเล่นน้องแล้วกันจานข้าวจานน้ำเนี่ย อุ๊ยอะไรอ่ะ น้องอื้อเรียบร้อยครับ เราคนมาเก็บแล้วกันนะ ไม่ต้องยิ้มเลย น้องยิ้มเฉย โอเคครับเราจะส่งไป ขั้นแรกนะครับสัตว์ทุกตัวของเรา มาสิครับสัตว์ทุกตัวเราจะต้องผ่านการตรวจเชื้อนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราต้องตรวจแน่นอน จะไม่พลาดเด็ดขาด โอ้ยรีเสิร์ชเสร็จแล้วนะครับ ค้นคว้าเสร็จแล้วน้องมาดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะต้องกดดูที่น้องเลยปะ ของเล่นน้องไม่มีบอกนะครับต้องดูตรงนี้เปล่าสมุดของน้อง นี่ครับ สามารถ อ๋อของเล่นอันนี้อันเดียวกับที่น้องอดักวาได้ไปนะครับแล้วก็ herb นะครับ herb เหรอผมขอดูก่อนนะ ของเล่น โอเค herb อยู่ไหน โอเค นี่ไงครับ herb ก็จะให้มาอยู่อย่างนี้แล้วกัน คนละมุม คนละมุมไป แล้วก็ toy นะครับอันนี้นี่ของ entertain คนนะครับ จะได้เล่นทุกตัวนะครับ น้องมีกี่ตัวเนี่ย4ตั้งไว้4ก่อนนะครับ 1 2 3 4 5เนี่ยมีตัวนะครับอ่ะ5ตัวไป ได้เล่นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะ นี่นะครับ2ตัวนี้ ไม่รู้ว่าตรวจเชื้อเสร็จยังนะ อ๋อตรวจเสร็จแล้วมันขึ้นแล้วล่ะ นี่ไง แล้วเราก็จะ move มานี่เลย5ตัว อยู่รวมกันเลยทีเดียวนะครับ อุ้ยวิ่งไปไหนอ่ะ ขอดูบ้างสินี่ไง อุ้ยน้องชอบ น้องชอบมากๆนะครับ อู้เด็กๆ มาดูเร็ว ศึกษาไว้ ถ่ายรูปซะ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ากระจกมันร้าวหรือเปล่าวะ น้องแอบขวิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวต้องซ่อมกระจกกันนะ ผมเสียวกระจกแตกมากเลยตอนนี้ ก็น่าจะจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิป part นี้นะครับ อยู่กับน้อง African Buffalo นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Planet Zoo นะครับผม และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ น้องขออาบน้ำก่อนนะ เจอกัน บ๊ายบาย